สวัสดีค่ะครูหนุนนะคะ วันนี้ก็มาเฉลยข้อนี้กันนะคะ จริงๆข้อนี้ถ้ารู้ความหมายไม่ยากนะคะ แต่ก็อย่างที่ว่าค่ะเราต้องรู้ความหมายนิดนึงเพราะฉะนั้นวันนี้มาสะสมคำศัพท์กันนะคะ Mary always puts the cake on the dot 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 shelf so that her son cannot reach it นะคะ ตรงนี้มันเป็น the นะคะใช่ไหมแล้วเราก็เห็นว่าใน choice เป็นขั้นสุดหมดเลย highest นะคะ lowest middle smallest อันเนี้ยพอเป็น est ข้างหลังอย่างเงี้ยค่ะ มันแปลว่าที่สุดนะคะอย่างเช่นพอ highest ข้อ1เนี่ยก็คือสูงที่สุด พอเป็น lowest ก็คือต่ำที่สุดsmallest ก็คือเล็กที่สุดนะคะ ส่วน middle ก็คืออยู่ตรงกลางนั่นเอง ทีนี้มาดูความหมายของโจทย์ค่ะ Mary always puts the cake on the Mary เนี่ยเอาเค้กไปวางไว้ แล้วก็บอกว่า shelf เสมอ ตรงส่วนไหนของ shelf ดีล่ะคะ so that ตรงนี้นะคะบอกว่าเพื่อที่จะ her son cannot reach it reach ตรงนี้แปลว่าเอื้อมถึงนะคะ เอื้อม เอื้อม <laughs> เอื้อมนะคะ เอื้อมไปถึงก็คือ cannot ตรงนี้บอกว่าเพื่อที่ลูกชายของเธอจะได้เอื้อมไปไม่ถึงจะได้ไม่ไปหยิบเค้กมากินเอง เพราะฉะนั้นก็จะต้องตอบข้อ 1 the highest นะคะกฎของขั้นสุดก็คือมีคำว่า the อยู่ข้างหน้าเสมอ แต่อย่างที่บอกไปค่ะ ข้อนี้มันมี the อยู่แล้ว แล้วก็มี highest lowest ใช่ไหมแล้วก็ smallest มันก็เลยต้องมาดูที่ความหมายนะคะมาดูแกรมมาจุกจิกนิดนึงนะคะ Mary คือ 1 คนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น puts จะต้องเติม s ถ้าเราพูดถึงแบบสิ่งที่ Mary ทำอยู่เป็นประจำ คือซื้อเค้กมากี่ครั้งเนี่ยก็ต้องเอาไปวางไว้สูงสุดเพราะเดี๋ยวลูกเอาไปนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือเป็น verb ใช่ไหมนะเป็น verb ช่องหนึ่งเพราะ Mary 1 คนกริยาต้องเติม s นะคะย้ำนิดนึง ส่วนที่เราจะโดนบ่อยๆก็คือคำว่า always เนี่ยมันไม่ใช่กริยานะคะ บางคนเห็น always ตรงกลางคั่นปุ๊บก็เข้าใจว่าเป็นกริยาแล้ว ตรง put ไม่ไปเติม s อย่างเงี้ยในข้อสอบบางข้อก็อาจจะเสียคะแนนกันได้นะคะ โอเค วันนี้ก็น่าจะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ และได้สะสมคำศัพท์กันไปเพิ่มขึ้น ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์นะคะ แวะมาทำข้อสอบกับครูหนุนได้ทุกวันที่เพจครูหนุนเองจ้า Noonny English นะคะ หรือกดติดตามที่ YouTube ได้นะคะครูหนุนเองจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้า บาย